สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมสจนำมาทีอันนี้เป็นแมปฉลาม แต่พี่จะไม่ทิ้งลิงก์นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งชื่อแมปไว้ให้ นี่ อันนี้คือในเรือ พี่มีเรือลำนี้นะ ทุกคนสังเกตซี่ฉลามพี่นะ อันนี้คือถ้าเกิดเขาขอเรามาถ้าเรากดตรงนี้จะเข้าไปในเรือเขา เนี่ยพี่เรากดให้ดูนี่ นี่ เรือลำนี้ไม่โหดนะขับช้าน้องคันนี้ลำนี้ขับช้า สุดๆ ใช่พี่ถ้าเกิด ใครเจอเรือใบอยากขึ้นนะที่เขาชวน จะทิ้งชื่อแมปไว้ให้ใต้ลิงก์นี้เลย ใต้คลิปใต้คลิป ฉลามเดิมอ่ะนะ ก็จะฉลามเดิมๆ เรือออกแล้ว นี่เขาขับเรือ ข้างบนก็มีหน้าที่นั่ง ชิวๆเนาะ พี่จะไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวเขาขับเรือพี่มาจอยเรือเขา เพราะพี่เห็นว่าเรือมันสวยดีก็เลยจอยไว้ นะถ้าเราคือเราจะแถนะ เนี่ย แล้วพี่แถ นี่แล้วพี่ก็มานั่งได้เหมือนเดิม พี่นั่งอยู่ตรงนี้ ท้ายเรือท้ายเรือ ตัวพี่ตัวนี้ ตัวนี้ แต่พี่มีดีลองแต่ พี่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะดีลอง
เขาขี่ถึงก็ถึง
โอ้ยนั่งได้พอดีเลย อันนั้นเรือลำนั้นแรงนะ ถึงแม้จะเป็นเรือยางแต่แรงนะ มาอยู่เรือของเขา พี่ก็มีหน้าที่นั่งนะน้อง ลำนี้มันเริ่มพันกว่า ไม่มีหรอกเพราะพี่เล่นได้ไม่นาน เก็บได้500กว่า นี่ ไปเลย มันขับเรืออยู่จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะนี่เป็นร้านค้า ที่เขาใช้อยู่อยากรู้นะเรือลำไหน พี่รู้นะ เขาใช้อยู่คือเรือลำนี้ 6,000 อันนี้20,000เรือย้อน เรือไททานิกพี่พูดแต่ พี่อยากได้เรือลำนี้ แต่ร้อย พี่จะต้องบายให้ได้
คือป้อจึงๆเหรอ
แล้วเขาถอยทำไมอ่ะ
ใช่ไหม ป้อจึง
ไปคุยกันแล้วมะม่วงแล้วเรือคุยกันแล้วมะม่วงแล้วทุกคน เรือคว่ำฮัลโหล
มีบ้าเหรอ มันจะบ้าเหรอ
เรือคว่ำทุกคนฮัลโหล ทุกคนเรือคว่ำ
มันพูดคนเดียวมันบ้าเหรอ
เรือคว่ำเรือคว่ำ ยืนอยู่บนนี้แหละสบายมาก
มันบ้าเลยมันบ้า มันโวยวายจนบ้ากูเลยไม่ตื่น
ดี มาก